โอเคครับสวัสดีครับผู้ชมวันนี้รอบดึกนะฮะ วันนี้เราจะมา สาธิตวิธีการกระบินแบบใหม่นะฮะเฮ้ยเอาแบบเมื่อกี้แบบเมื่อกี้เอาแบบเมื่อกี้
เดี๋ยวเอาใหม่ตรงนี้
3 2 1
3 2 1 อ๋อ
ตูม เมื่อกี้มันยังไม่ใช่อ่ะเอาแบบลอยลอยแบบเมื่อกี้ดิเอาใหม่ใหม่ใหม่3 2 1ยิง
อ๋อ
เอ้ยไปไหนแล้ว hole in one
เอ้ย
ตูม
เอ้ย ไอ้ลูกนี้บินแน่นอน
หลบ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 เอาจะตายแล้วจะตายแล้ว
ร้องเลยกู
เฮ้ยคนจะเข้ามาช่วยคนเข้ามาช่วยผลัก
แต่กูตาย
ผลัก
เอามาต่อต่อต่อ
รีไวายเต็มยัง
หายเลย
เอาใหม่ใหม่ใหม่ โดนแล้ว ไม่เห็นมันจะลอยเลยเมื่อกี้
เออ
เอาใหม่ใหม่ต้องตั้งใจเอ้ยมาใกล้ๆมาใกล้ๆ อยู่กันอยู่หน้ารถเลยอยู่หน้ารถเลย3 2 1
อ๋อ